มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรง ร่วมกับกองข่าวกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ตำบลเป้าหมายการพัฒนาประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกันนี้ได้พบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆเพื่อให้การช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนต่อไป เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับพี่น้องประชาชน สนับสนุนพันธกิจด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทยกระทรวงกลาโหมตามวิสัยทัศน์ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ด้านความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ สร้างความอยู่ดีกินดีให้แก่คนไทยทุกกลุ่มในสังคม และแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีในการพัฒนาประเทศให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน สำนักงานพัฒนาภาค ห้า และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค ห้า ทุกหน่วย ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ
จากกรปกลางสร้างตำนานถึงวันนี้
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา